ดูนะฮะ
วันนี้เราก็จะมาซื้อขนมร้านยายเมียนนะครับ
อันนั้นปอบ <laughs> ปอบใหญ่เพี้ยน
จริงเหรอ ยังไม่
แล้วเรามีงบประมาณ100พายทรายดูครับอันนี้เป็นป่าที่อเมซอนฮะมาจากนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็มาจากโฮนีครับ ใครฟัง channel นี้ก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะว่ามันก็ฮีมี ฮีมี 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 ฮีมีสงสารคนฟัง
ฮีมีแล้วก็ฮอร์โร
อันนี้เป็นบ้านที่พลตำรวจร้อยเอกมี มาด้วย ตำรวจ
ว่าคนดูดูไม่รู้เรื่องอะ คนดูด่าสาบแช่งแล้ว
ไอ้อาจก็พูดไม่รู้เรื่องไอ้อาก็เจอตำรวจ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
ทางตรงนี้ก็มีอุบัติเหตุนะรถเข้ามาซับครับแล้วก็เรือลอยได้ด้วยนะ
เยี่ยเรือลอยได้
โย สาธิคาพานพาย โอ้ยฮีมีฮีม
อันนี้คือดอกไม้พิษ
คือเหี้ย
อันนี้คือดอกไม้พิษ
มันจะพ้นสัตว์ที่ไหนหรอ
ไม่ผู้มีมคือเหี้ย ภาษา
นี่เป็นอุบัติเหตุเฉียดตายครับ
เฮ้ยอย่าไปใกล้มันนะอย่าไปใกล้มันนะมันสามารถพ่นพิษได้
ขนาดชื่อช่องอะชื่อช่องยังมาฮาเลยแล้วเราจะพูดรู้เรื่องได้ไงอะ
มาฮาชื่อ นี่ฮะและนี่คืออุบัติเหตุนะครับเป็นพื้นสุดแล้วก็มีน้ำไหลหลากภาษา
สัตว์
มาฮา
เคยเหี้ย
อย่างถ้ามาฮาคืออย่างนี้นะครับมาฮา
มาฮาแล้วมาฮาใหม่
มาฮาใหม่ก็มาฮาใหม่ มาฮาดาก็
มาฮาดา มาฮาดา โอ้นี่คือขี้มาฮา
โอ้โหถ่ายเย็นที่ เป็นวอล์กสไตล์ไหนเนี่ย
เป็นแบบวีล็อก
อันนี้เป็นน้ำเขียวนะคะน้ำเขียวที่เขากลั่นมาเป็นแฟนต้ามาฮีมี
น้ำเขียวน้ำเขียวที่เขามาทำเป็นแฟนต้าใช่ มี มี
ฮีมีคืออะไรวะ
เงาคีแล้วมีลายรู้จักว่า โอเคเดี๋ยวเราต้องตัดคลิปก่อนนะไม่งั้นแม่งเมมเต็มไอสัตว์
เดี๋ยว
มาแล้วมันคือมาฮอ
สวัสดีครับผมแล้วก็ได้ซื้อพวกกับแก้มแล้วก็มีเรมีฮีมีโพนะครับจากสปอนเซอร์คือบาทาย
เขาเรียกอะไรนะบาทาย
โย
เชี่ยรถ
โอ้ยรถที่รถว่าไอ้รถ
รถ
มา เลย
โอเคอยู่กับฮิมมีนะฮะ เป็นเชี่ย
พูดทำไม
อ้วกทำไม หม่อมถนัดอ้วก
อนาคตอีก20 ปีอาจจะมีช่องแยกก็ได้
อย่างเช่นหม่อมถนัดอ้วก
มอมสลัดอ้วก
แบบคือมืออะไรเงี้ยนะ หม่อมถนัด
อ้วกได้ทั้งวัน
โอ้ยเยอะไปเลย
ความแต่ละเอื้อ
มอมตนัดด้วย
จะอ้วกจริงๆแหละ
โอเคเราอยู่ตรงที่เขาแหกโค้งตรงคือมือนะฮะ
เดินประมาณ1กิโลจุด548เกินมา2นิดนึงครับ
โอ้ขี้คือมือ
หมอมธนตัวจะอ้วกเลยครับ
หมอมถนัดตัวจะเอาแล้วฮะ จะเริ่มจุดสตาร์ทแล้วโอ้เอาแล้วฮะเอาแล้วฮะ
โอ้มันจะติดเลทไหมเนี่ย
เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วฮะ โอ
ติด้เลทไหมเนี่ย
โอ้เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วฮะ เฮียเอาแล้วฮะเอาแล้วฮะเอาแล้วฮะคือมือ
ติดเหลืองแน่นอน 100% โอ้ my god
เอาแล้วโอ้ my god อืออักอืออักอยู่นั่นแหละ
โอ้จริงโอ้โห
อ้วกจริงดิ
จริงแบบ อุ้ย
ไอ้เหี้ยบรรยากาศอย่างดีดูดิ
บ้านใครวะ บรรยากาศดีมาก
อะไร ไอสัตว์เสียบรรยากาศหมดเลยเว้ย
เขาอุตส่าห์แบบ
เหี้ยเขากำลังแบบถ่าย
โยมป่า
เมื่อกี้อ้วกจริง
เป็นป่า โอ้ย
เออก็อ้วกจริงไงรู้
มันเป็นป่าสีตุ้ย
บรรยากาศอย่างดีดูดิ เหมาะกับการนั่งขี้
ป่าเปรต
เหมาะกับการดูกัญชาเป็นอย่างสูง เหี้ย
จะแป๊บลอยเลยลงไปในคลอง
ใครมันโยนรองเท้ามันเนี่ย
โอ้อันนี้คือบ้านตำรวจนะฮะ
เฮ้ยมันบ้าใครวะ
เราวิ่งพ้นมานะ วิ่งหนีเรียบร้อยแล้ว โอ้ล็อกแรกเลย
ผมไม่ได้
แล้วก็ตบตอบมือลงไป
เยี่ยบรรยากาศอย่างดีเลย ปิดคลิปเถอะ
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมพาชายคามาแฮลมันดาไม่ตายมันดาไปไป
โอเคไป